สวัสดีค่ะ มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ มันเป็นการดูโดยรวมดังนั้น มันอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะเอ่อดังนั้นดูเพื่อความบันเทิงไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ ดูกันขำๆนะ แล้วก็ดูได้ทุกเพศนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็มาจากเพลงเพลงหนึ่งที่มาดามไปฟังว่า เออถ้าฉันหายไปจากชีวิตเธอ เธอจะเสียใจบ้างหรือเปล่า จะถามหาใจฉันคืนมาไหม เนื่องด้วยมาดามก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนแบบว่าลองใจโดยการหายไปดังนั้นเราเลยมาอ่านจากหน้าไพ่เอาแล้วกันดีกว่าเนาะอืม ดังนั้นมาตั้งสมาธิ ตั้งกระแสจิตกันเลยนะคะว่าหัวข้อแรกที่เราจะถามเลยเนี่ยตรงๆเลยเนี่ยว่าเฮ้ยถ้าเกิด คนที่มาดูคลิปนี้หายไปอ่ะ เขาคนนั้นจะเสียใจบ้างไหมที่คนกองเนี้ย เลือกที่จะไปเลือกที่จะหายไปจากชีวิตเขา ขอห้าใบนะดูความรู้สึกเขากันเลย เอ่อได้เด็กเหรียญ ได้สามเหรียญได้ห้าไม้ ได้ควีนดาวแล้วก็ได้สิบไม้ถามว่าเขาเสียใจไหม เขาเสียใจค่ะแต่เขาจะไม่แสดงออกนะเขาจะดูท่าทีของคุณว่าเฮ้ยมันเป็นแผนของคุณหรือเปล่าคุณจะไปจริงๆเหรอคือมีอารมณ์สองอารมณ์เกิดขึ้นหนึ่งอารมณ์ไม่ค่อยพอใจเกิดขึ้นได้มันเหมือนแบบทำไมเลือกที่จะทำอย่างเงี้ยทำไมเลือกที่จะหายไปทำไมไม่เลือกที่จะคุยกันทำไมไม่เลือกที่จะสื่อสารหรือติดต่อกันให้มันโอเคแล้วเขาจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับการหายไปกับของคุณนะแต่ถามว่ามันมีความเครียดมีความคิดมากอยู่ในนั้นไหมบอกเลยว่ามีนะคะมีความเครียดมีความคิดมากแล้วก็มองว่าเฮ้ยหรือว่าคุณแค่เล่นๆสนุกสนุกไม่ได้ไปซีเรียสไม่ได้ไปจริงจังอะไรกับการหายไปแค่ลองใจเขาหรือเปล่าออกแนวแบบว่าเฮ้ยหรือฉันจะรู้ทันเธอดีนะอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เขามีความหวังว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้หายไปเลยถาวรจากชีวิตเขาหรอกอืมฉะนั้นเรารู้สึกว่าคนกองเนี้ยอย่าลองหายไปจากชีวิตเขานะเพราะว่าเขาจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณกลับเข้ามาถ้าเกิดหายไปแล้วกลับเข้ามาเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยโอเคเหมือนกันนะว่าเฮ้ยจะคุยต่อดีไหมมันอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะแต่ถามว่ามันมีอารมณ์แบบเอ๊ะจริงจังไหมที่คุณหายไป เออแต่ก็ไม่ค่อยพอใจบอกเลยว่าไม่ค่อยพอใจแล้วก็ไม่ค่อยโอเคกับการกระทำของคุณมากๆเลยนะคะถ้าเกิดคุณหายไปอ่ะอืม แล้วมาย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเขาจะเสียใจไหมล่ะถ้าเกิดคุณกองนี้หายไปจริงๆแบบไม่ได้ลองใจเขาอะเออเราก็อยากรู้ถูกไหม ขอห้าใบค่ะ แหม Two of Cups ขึ้นทำไมเนี่ย The World สองดาบ Devil High Priest แล้วก็สี่ไม้ เรารู้สึกว่า มีการเสียใจ มันไม่มีการเสียใจ แต่ว่ามันมีการได้คิดมากกว่าที่จะเสียใจ คิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาต้องการคุณหรือเปล่า หรือเขาไม่ต้องการคุณดังนั้น ผลมันเลยออกมาว่าส่วนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยใจตัวเองอะ มีคุณอยู่ด้วย ได้หรือไม่ได้นึกออกไหมขาดคุณได้ บางประเภทที่จะมาดูกองนี้ก็จะขาดคุณไม่ได้ แต่เรารู้สึกว่าเหมือนเขาจะรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเขาอะต้องการคุณขนาดไหน ถ้าเกิดคุณหายไปอะ มันไม่ได้มีอารมณ์ของการเสียใจแต่แต่มันมีอารมณ์ของการได้รู้ตื่นรู้ความต้องการของตัวเอง จากที่เคยลังเลมาตลอดเวลาจากที่เคยคิดเยอะคิดมากนู่นนี่นั่นจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขานะต้องการตัวคุณนะ เออลึกๆแล้วเขาต้องการคุณมากด้วยคลั่งไคล้คุณมากด้วยออกแนวคลั่งรักก็ได้นะจ๊ะอืมและในที่นี้บางคน ให้ระวังว่าเออ เหมือนเขาจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กอะมันอาจจะมีความผูกพันเกิดขึ้นในนั้นแล้วอะ อืมมันมีความรักเกิดขึ้นในนั้นเหมือนเหมือนเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาแบบก็ทนไม่ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดคุณจะหายไปจากชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมดูเหมือนโรแมนติกเล็กๆนะคะคนกองนี้ยิ้มแก้มปริกันหรือเปล่าเอ่ย แล้วเขาจะถามหาใจคุณคืนมาไหมหรือว่าจะตามง้อคุณบ้างไหมในสามเดือนแรกที่คุณหายไปนะ ขอห้าใบค่ะ เป็นการดูขำๆไม่ใช่อยู่ๆทดลองหายไปเลยนะจ๊ะทุกคนมาอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ สี่ถ้วยหกไม้ Emperor หนึ่งไม้แล้วก็เด็กไม้อ่ะจริงๆตอนแรกอ่ะจะมีการนิ่ง มีการวางเชิงเอ๊ะหายไปจริงไหมหรือไม่จริงลองใจหรือเปล่านู่นนี่นั่นจะตามดีไหมไม่ตามดีหรือเปล่าแต่คิดไปคิดมาแล้วเขาเลือก เลือกที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แม้ว่าต้องกลายเป็นฝ่ายง้อแม้ว่าต้องเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นทำอะไรที่เขาไม่เคยทำในความสัมพันธ์นี้เขาจะลองทำมันมาทำมันหมดนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าการกระทำของเขาอะอาจจะมีเยอะบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ผู้แล้วแต่คนแล้วก็ระยะเวลาอาจจะแตกต่างกันได้นะคะแต่แต่ละเขาเรียกว่าอะไรแต่ละความสัมพันธ์ที่มาดูเนาะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะมีการนิ่งมีการคิดอยู่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วจะมีการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมาเพื่อให้ได้เป็นเหมือนเดิมเพื่อให้ได้แบบว่าอยู่ใกล้ชิดกันอยู่ในสถานะเดิมอะไรอย่างเงี้ยมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรอย่างนี้ได้อ๋อดูน่ารักขึ้นมาทันทีเลยนะคะผู้ชายที่คุณถามถึงเนี่ยอืม แล้ว ตอนนี้ตัวเขาอะแคร์คนกองนี้บ้างไหมอยากรู้เนาะ ขอห้าใบค่ะแคร์ความรู้สึกคนกองนี้บ้างไหมคะลึกๆแล้วอะ หนึ่งดาบ The Magician สิบเหรียญ Empress แล้วก็สี่เหรียญ จริงๆเขาแคร์นะคะ แต่เขาแค่อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายที่ให้คุณได้รู้ อืม แล้วเขาแบบรู้สึกว่า เฮ้ย มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะแสดงออก หรืออาจจะมีการคงมีการเขิน แต่จริงๆแล้วเขาแคร์คุณนะ แล้วคุณเป็นเหมือน Empress ในชีวิตเขา แต่แค่ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกลังเลใจไง ไม่รู้ว่าจะให้คุณเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเขามากกว่านี้ดีหรือเปล่า ให้เป็นมากกว่านี้ดีหรือเปล่า อันนี้ในสถานะที่แบบว่าเขาก็โสด คุณก็โสดนะคะ เหมือนกำลังคิด เหมือนกำลังลังเลใจ แต่ถามว่าแคร์ไหม แคร์ แคร์มากด้วย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รู้ใจตัวเองมาก อาจจะไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยตัวเองต้องการอะไร แต่พอถึงเหตุเหตุการณ์หนึ่งหรือเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ยเขาอยู่ไม่ได้อะถ้าไม่มีคุณอะเออ อารมณ์ประมาณนี้ได้ แต่ว่าหัวข้อนี้ถ้าเกิดดูในฐานะที่เขามีคนอื่นก็อาจจะอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะจ๊ะ หรือเขามีใครอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ขออ่านรวมๆในแบบที่เขายังไม่ได้มีใคร คุณยังไม่ได้มีใครนะคะ อืม มาดูดีกว่าว่าตอนนี้ในใจเขาอะมีเราอยู่ไหมในใจเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึง มีคนไม่ใช่มีคนกองนี้นี่ มีคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ไหม ฉันติดปากอะนะทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะหนึ่งถ้วยขึ้นมายิ้ม ยิ้มได้หน่อยแล้วเนาะ อืม เจ็ดไม้ เก้าไม้ Chariot The Fool แล้วก็จริงๆแล้วมันมีมาตั้งนานแล้ว แต่เขาพยายามที่จะแบบว่าปฏิเสธตัวเอง พยายามที่จะบอกปัดตัวเองว่าอาจจะเป็นหลายเรื่องในชีวิตเช่นอ่ะหน้าที่การงานนิสัย เรื่องโน้นเรื่องนี้มันอาจจะไปด้วยได้ด้วยกันไม่ได้เนี่ย เจ็ดไม้กับเก้าไม้มันอาจจะไปได้ด้วยกันไม่ได้ นู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้ว เขาก็อยากที่จะปล่อยตัวปล่อยใจของตัวเองอะไปตามความรู้สึกของเขา ไปตามความคิดของเขาเหมือนกัน จริงๆมันมีมาตั้งนานแล้ว มีคุณอยู่ในใจเขามาตั้งนานแล้ว แต่แค่ปฏิเสธตัวเอง หรือไม่บางคนก็อาจจะแบบว่ามีกำแพงเนาะ มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ มีกำแพง มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์นู่นนี่นั่นเยอะ แล้วพยายามที่จะปฏิเสธตัวเองว่า ไม่มี ฉันไม่ได้ชอบคนคนนี้ ฉันไม่ได้รู้สึกดีกับคนคนนี้ แต่จริงๆแล้วชอบ จริงๆแล้วรู้สึกดี จริงๆแล้วอาจจะแบบว่าชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นด้วยซ้ำ แต่ปฏิเสธตัวเองไว้ก่อน เออ ดูคนคนนี้สิ แล้วเขาจะ take action อะไรไหมจากความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ ไม่ใช่ว่าคุณหายไปนะ อันนี้มาอ่านดูจากความสัมพันธ์ที่คุณเป็นอยู่เนี่ย เขาจะทำอะไรให้มันมากขึ้นหรือชัดเจนมากกว่านี้ไหม สำหรับคนที่ดูกองนี้นะคะ ขอห้าใบค่ะ อ่า ในประมาณแบบสามเดือนนับจากวันที่ดูคลิปนี้แล้วกันเนาะ ไพ่จะหมดสำรับอยู่แล้วนะคะ เฮ้ย Tower ขึ้นมาเลยอะเธอ มันต้องมีอะไรรวดเร็วเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน Queen ไม้ หกไม้ สองไม้ สี่ดาบ แล้วก็สามถ้วย เอ่อ ในกรณีเรารู้สึกว่ามันขึ้นมาในกรณีของคนที่มีปัญหา มีอะไรไม่เข้าใจกัน มีปมอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ที่มันเหมือนไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะ เป็นปมที่แบบว่า เฮ้ย ฉันก็อยากจะพูดนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะควรจะพูดในฐานะฐานะอะไร ฐานะที่เป็นอยู่เนี่ย เราควรจะพูดได้ไหมกับความสัมพันธ์ หรือว่าปม ปมความรู้สึกของเรานะตอนนี้นู่นนี่นั่น แต่เรารู้สึกว่ามันจะมีอะไรบางอย่างได้ปรับความเข้าใจกัน ได้คลายปมกัน อะไรหลาย ๆ อย่างที่คิดว่าเฮ้ยอยากจะหาโอกาสคุยหาโอกาสพูด แต่ไม่มีโอกาสสักที เรารู้สึกว่าในสามเดือนนับจากวันนี้อาจจะมีโอกาสได้คุย อาจจะมีโอกาสได้พูด แล้วก็บางคนที่ห่างหายกันไปนิ่งหายไปก็อาจจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน อะไรที่มันเคยน้อยเนื้อต่ำใจอะไรที่มันไม่เคยรู้สึกว่าเฮ้ยเคยมีอยู่ ไม่รู้ใจตัวเองมา อาจจะเป็นทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาก็ได้ ดังนั้นเรารู้สึกว่ามันจะมีการได้กลับเข้ามาพูดคุย กลับได้เข้ามาปรับความเข้าใจกัน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ในของความสัมพันธ์นี้มากขึ้น แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมาแบบว่า เออรวดเร็วทันใจนะ แบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ อืม ขึ้น Tower เธอ เออในที่นี้อาจจะสลับกันได้เหมือนกันนะ แทนที่ไพ่จะบอกความรู้สึกเขานั้นเป็นบอกความรู้สึกลึกๆ ที่คุณต้องการก็ได้เช่นกัน ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมเลยจ้ะทุกคน แล้วก็มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ระหว่างคนที่ดูกองนี้กับเขาคนนั้นในสามเดือนนี้บ้างคะ เอาสี่ใบแล้วกันเนาะ นี่อาจจะเป็นแมสเซจที่บอกถึงบางคนที่มาดูก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้นะคะ อืม มันจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง เป็นการเริ่มต้นที่มีความหวัง มีความสดใส มีการเริ่มต้นที่ดีๆรออยู่อ่ะ จุดเทียนอ่ะเธอ จุดความหวัง เออ รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมา อ่า เรารู้สึกว่าคุณจะมีความสุข มีความโอเคกับการที่มันได้เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะเป็นเขาคนนั้นหรืออาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าคุณจะแฮปปี้กับมันมากขึ้น จะรู้สึกรีแลกซ์ จะรู้สึกผ่อนคลาย จะรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ในที่นี้อาจจะมีการไปเที่ยวด้วยกันก็ได้นะ อืม ไปเที่ยวทะเล ไปคาเฟ่ หรือแต่งตัวได้ถ่ายรูปสวยๆอะไรเกิดขึ้นก็ได้ มี activity อะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะ เนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนทดลอง คือเรารู้สึกว่า อะไรที่ไม่เคยชอบอาจจะมีการพูดคุยกันเนาะว่าเฮ้ยอันนี้ฉันไม่โอเคนะ อันนั้นฉันไม่โอเคนะทำไมเธอถึงคิดอย่างนั้นแล้วทำไมเธอถึงทำนู่นงี้ แล้วเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นช่วงของการทดลองว่าเออเราลองมาคุยกันหรือไม่ลองสานสัมพันธ์กันจริงจังมากขึ้นดูไหมมันเป็นช่วงทดลองดังนั้น <laughs> ช่วงทดลองเนี้ยผลอาจจะแตกต่างกันแต่ละคนแต่ละมวลสารนะจ๊ะทุกคนจ๋า มาใบสุดท้ายแล้ว อุ้ยเรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นช่วงทดลองอะ่ะ มันเป็นการเริ่มต้นแล้วมันเป็นการทดลองดังนั้นผลลัพธ์อ่ะมันจะดีหรือมันจะไม่ดีก็เหมือนกับการใส่ใจเหมือนกับเราโยเขาเรียกว่าอะไรหยอดกระปุกออมสินทุกวันน่ะนึกออกปะหยอดความรู้สึกดีๆถ้าเกิดพอแตกหักก็เหมือนแบบว่าก้นกระปุกแล้วเงินก็รั่วไหลออกไปถูกไหมความรู้สึกดีๆก็ไหลออกไปดังนั้นตัวเราและเขาต้องค่อยๆปรับจูนเข้าหากันค่อยๆพูดคุยค่อยๆสื่อสารเรารู้สึกว่ามันต้องใจเย็นกับความสัมพันธ์นี้หน่อยไปในแบบที่ชิลๆมันเป็นการเริ่มต้นที่ใหม่ที่ดีนะเออแต่ว่ามันอาจจะต้องมีอะไรปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขเยอะในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องของความต้องการของคนสองคนเนาะเพราะดูจากเขาเขาก็เพิ่งรู้ใจตัวเองนึกออกปะว่าเขาต้องการเรานะทุกคนก็ต้องในเมื่อเราสวยอะเนาะเออเราก็ต้องมั่นใจว่าเราสวยไว้ก่อนนะคะดังนั้นผลลัพธ์ของแต่ละคู่แต่ละคนอาจจะไม่ได้จบมาด้วยความสวยงามเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันปรับคนเดียวเขาไม่ปรับมันก็ไปกันด้วยกันไม่รอดถูกปะดังนั้นมันต้องอยู่ที่คนสองคนเนาะคอยหมั่นเติมความรักก็เหมือนคอยหยอดเหรียญในกระปุกนั่นแหละแต่แล้วก็อย่าไปแควกมันออกมาด้วยนะจ๊ะเออแล้วเดี๋ยวมันก็ความรักก็ค่อยๆสุกงอมแล้วก็ค่อยๆเต็มไปนะจ๊ะอืมเป็นเรื่องอุ้ยใต้สำรับออกมาดีอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นทิศทางและก็แนวโน้มที่ดีเรารู้สึกว่าอะไรที่คุณเคยต้องการคุณอาจจะได้รับในสิ่งนั้นในเรื่องของความรักก็อาจจะแบบว่าเออชนะคู่แข่งได้ถ้าเกิดมีคู่แข่งนะเออ คุณรู้สึกว่าคุณได้แบบว่า complete บางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นได้เออได้รับถ้วยรางวัลได้รับอะไรอย่างนี้ เออผลออกมาดูดีดังนั้นอะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเรานะคะอะไรที่ออกมาไม่ดีแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่โอเคเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นก็ได้แต่อันนี้ขอย้ำอีกรอบนึงนะว่าเรามาถามไพ่เพื่อแบบเพราะว่าชีวิตจริงจะไม่ทำนึกออกปะเพราะมาดามไม่ค่อยส่งเสริมให้ใครหายไปจากชีวิตใครเพราะว่าผลลัพธ์อ่ะมันอาจจะออกมาได้หลายรูปแบบนะคะเราก็เลยมาลองถามกับไพ่ดูก่อนว่าเฮ้ยถ้าฉันหายไปเขาจะโอเคไหมนู่นนี่นั่นเออเพราะว่าบางทีกับบางคู่บางคนเขาอาจจะใช้ข้ออ้างนี้ในการแบบว่าเทคุณก็ได้นะคะเอาก็เธอหายไปก่อนอะอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมเนาะยังไงก็มาดูดวงส่วนตัวกับมาดามได้นะคะเอ่อรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะแล้วก็คนที่ดูกองนี้ขอให้ความรักของคุณเป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็มีการปรับจูนมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติมความรักให้แก่กันไปในทุกๆวันนะคะยังไงก็ขอให้พบเจอกับสิ่งที่คุณหวังในเร็วๆนี้แบบไม่ทันตั้งตัวอยู่ๆก็แบบปุ้งเข้ามาแบบเฮ้ยเขาทักเข้ามาเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์เขาอยากเริ่มต้นอะไรบางอย่างกับเราขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะจ๊ะเป็นคลิปแรนดัมคลิปที่สองถ้าเกิดมีอะไรที่แบบว่าขัดหูขัดตาขัดใจก็ขอโทษไว้ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนคิดบวกดึงดูดพลังงานดีๆดึงดูดพลังงานด้านบวกด้านความรักดีๆจงเข้ามาหาทุกคนนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปนะคะ บ๊ายบายรักทุกคนนะจ๊ะเชียว